ขวดนมเนเจอร์นะครับ ตัวนี้เป็นขวดขนาด ห้า ออนซ์นะครับ คอกว้าง ของตัวนี้เป็นลายโดราเอมอน หนึ่งแพ็คมีสองขวดนะฮะ จุกนมที่แถมมาเป็นจุกไซส์ S นะครับ สำหรับเด็กแรกเกิดขึ้นไปนะครับ ดูลายนะครับ เป็นลาย จุกนมเป็นจุกสมาร์ทไบโอมิมิกนะครับ รุ่นท็อปสุดของเนเจอร์นะครับ ส่วนสเกลนะครับ ก็จะเป็น ห้า ออนซ์นะครับ มีออนกับมิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นออน ตัวสีเขียวเป็นมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ นี่